เจอแล้วทุกคนร้านหมูกรอบที่จริงใจ
ถ้าอยาก
รู้ว่าเป็นร้านไหนก็กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยเราอะไปเจอร้านอาหารตามสั่งที่มีเมนูหมูกรอบให้สั่งหลายเมนูมาก
คือ เป็นเมนูใหม่ของร้านเขียง
มีทั้งแบบที่เอาหมูกรอบไปผัดกะเพราแบบคั่วพริกเกลือหรือว่าจะผัดกับผักกับผักคะน้าผักบุ้งก็มี
แต่เมนูนี้ชื่อว่าข้าวกะเพราเทพหมูกรอบ
ความเลิศก็คือเมนูนี้จะมีทั้งหมูกรอบหมูสับหมูยอแล้วก็กุนเชียงเครื่องมาแบบจัดเต็มแน่นๆเลยกะเพราของที่เนี่ยค่ะจะผัดมาแบบแห้งๆนะคะ
ให้ กับ
ทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมกระทะมากอันนี้คือข้าวกะเพราหมูกรอบกรอบชิ้นใหญ่มากกะเพรามาได้รสชาติจัดจ้านใครที่
ส่วน หมู ผัด
love หมูกรอบกับผัดกะเพรานะคะ ต้องสั่งพี่อังชอบมากข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือเทียมคั่วมาแห้งๆเลยมีความเผ็ดๆเค็มๆกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆดีมากคือข้าวคะน้าหมูกรอบกับผัดผักบุ้งหมูกรอบก็ไม่แพ้ใครนะคะคะน้าคือแบบสดกรอบที่ผัดมาก็คือเคลือบผักกินคู่กับหมูกรอบเป็นอะไรที่รสมากผัดผักบุ้งหมูกรอบผักบุ้งก็คือมาแบบเขียวๆเลยผัดคงใช้ไฟแรงมากอะเพราะว่ากลิ่นหอมของกระทะฟุ้งสุดๆหมูกรอบชิ้นใหญ่สะใจรสชาติจัดจ้านสไตล์เขียงที่ชอบกินเมนูหมูกรอบแบบนี้ร้านที่เรามากินชื่อว่าเขียงมีเมนูหมูกรอบแบบจัดเต็มกรอบขั้นเทพรสชาติจัดจ้านอร่อยสะเทือนถึงสวรรค์เริ่มต้น
อันนี้ กระเทียม แล้ว ผัก ซอส อะ ผัดจริง ตอน แล้ว ใคร มีนะ หมู ราคา
169 บาทที่ชอบกินสตรีทฟู้ดต้องมาลองเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง
คน
28 กุมภาพันธ์ 69 นะคะรีบไปกินอย่าลืมมาสัมผัสจักรวาลหมูกรอบเขียงที่ทั้งกรอบทั้งใหญ่สะใจเมนูหลากหลายมาอร่อยได้ไม่ซ้ำวันกันค่ะ
กิน มี